อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Samurai Master นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Arena เข้าเมืองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นโหมดอะไรทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็ Arena เข้าเมืองเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่ดีที่สุดนะฮะ <laughs> Arena กันทุกวันเลยนะครับ โอเคนะฮะเราไปตี Arena เข้าเมืองกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระดับขุนนางใหญ่นะครับ อันดับ 6 แต้ม 7,200 นะครับ มีจำนวนครั้งถ้าลบอีก 15 ครั้งนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็กะจะทำคลิปแล้วก็เล่นทีเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกด refresh ก่อนนะครับ กด refresh ก่อน ผมจะตีจากคนตรงกลางไปทางด้านซ้ายนะครับ คนทางด้านซ้ายเนี่ยพลังลบน้อยฮะคนตรงกลางก็พลังลบเพิ่มอีกนิดนึง ส่วนคนทางด้านขวามือเนี่ยคือพลังลบจะเยอะกว่าเรานะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาก็สังเกตแล้วแหละนะครับว่า ตำแหน่งซ้ายกับตำแหน่งตรงกลางเนี่ย เราตีได้นะครับ ส่วนตำแหน่งขวาเนี่ย พลังลบเขาจะเยอะกว่าเรานะครับ ตีได้นะฮะแต่ไม่รู้จะชนะจะแพ้นะครับ โอเค เราไปตีคนตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยมาคนทางด้านซ้ายเนาะ ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบจำนวน 15 ครั้งโจมตีนะครับ ตาแรกเรามาเจอกับทาเคฟรุนะฮะ ยูคิมูระ เซเมเบงเค แล้วก็เคนชินนะครับ พันธมิตรกับตำนานผสมกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ขุนพลเนี่ย บ่งบอกไปทางนั้นนะฮะว่าเป็น พันธมิตรผสมกับตำนานนะครับ สวยครับตัวละครหลักเก็บ2นะฮะ ตาแรกชนะได้สวยงามมาก โอเค ไปตีคนทางด้านซ้ายต่อนะฮะ โอ้คนนี้ใส่มาแค่5ตัวเองนะครับ คนนี้น่าจะเล่นเป็นตำนานแบบเต็มเลยนะครับ มี ยูชิซึเนะนะครับ เซเมเบงเคนะครับ แล้วก็มีซากุระด้วยนะครับ ซากุระเป็นตัวฮิวนะ อ๋อ เป็นคู่ combo ของเซเมด้วยนะครับสำหรับซากุระนะ องค์เมียวเขาจะใช้เป็น จิฮิระนะครับ จิฮิระเป็นองค์เมียวส้มนะฮะ หาได้จาก ร้านค้าองค์เมียวนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันชื่อร้านค้าอะไรนะครับ ขอเรียกว่าร้านค้าองค์เมียวแล้วกันนะฮะ ส่วนขุนพลแดงที่หาได้จากร้านองค์เมียวเนี่ยก็น่าจะมีแต่คางูยะตัวเดียวนะครับ คางูยะเนี่ยเป็นสายฮิวเลือดนะฮะ เป็นองค์เมียวสายฮิวเลือดนะครับ ไม่ใช่สายโจมตีนะ เป็นสายฮิวเลือดนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ นะฮะสำหรับคางูยะนะครับ ตานี้เรามาเจอกับ ทาเคฟุรุอุจิยาสุทาดาคัตสึ อิเอยาสุแล้วก็เคนชินนะครับ ส่วนองค์เมียวก็เป็นไดเทงูนะฮะ ทดสอบความรู้กันนิดนึงนะครับ ผมก็พอจะรู้จักบ้างนะครับเพราะว่าเล่นมาก็นานพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะเล่นมาเกือบเดือนแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับหรืออาจจะ1 เดือนแล้วก็ได้นะฮะ ก็พอถูไถนะครับก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับขุนพลเกี่ยวกับตัวละครมากนะฮะ แต่ก็โอ้โห โอเคนะครับฮินาตะเราเปิดก่อนเลยนะ ก็เจอคนไม่โหดมากนะครับก็ยังดีอยู่นะ ทาเคฟุรุหลังจากที่มันออก skill เนี่ยมัน buff ความเสียหายคิให้กับขุนพลในทีมด้วยเมื่อกี้ผมเห็นทันนะครับ buff damage คินะฮะก็ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับ ทาเคฟุรุนะฮะ damage คิเนี่ยก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ย buff damage คิแล้วก็ buff damage โจมตีด้วยน่าจะดีมากนะครับสำหรับทาเคฟุรุ ถ้ามี2 buff นี้บอกเลยว่าโหดมากนะพันธมิตร โอเคไปต่อนะครับ ตอนนี้เราเล่นมาจำนวน เล่นมา4ตาแล้วนะครับชนะรวดนะ โอเคตานี้มาเจอกับทาเคดะนะครับมี ทานเชียนชีซี่นะครับแล้วก็ คัตสึโยรินะครับเป็นไอหมัดไฟนะไอหมัดไฟ ยูคิมุระคาคาชินะฮะ องค์เมียวทีมเขายังเป็นองค์เมียวตัวฟ้าอยู่นะครับองค์เมียวฟ้าอีโออันดอนนะเป็นสายฮิลนะฮะ โอเคนะครับทีมเราเนเนะก็ฮิวเลือดแรงเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้เห็นคำว่าพิโรธ2แต้มด้วยนะหลังจากที่เนเนะฮิวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเนเนะ มันฮิวเลือดด้วยแล้วก็เพิ่มโทสะให้ด้วยอันนี้ผมไม่รู้นะ น่าจะไม่ใช่นะครับผมอาจจะดูผิดนะ ปาดไปหายโอเคนะ อ้าวเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นขั้นไดนากอนนะฮะไดนากอนนะครับ คู่แข่งก็แข็งแกร่งมากกว่า ยิ่งแรงสูงยิ่งเจอคนโหดนะครับโอ้โหเปิดมาก็เจอเลย คนตรงกลางพลัง6 ล้านเลยนะครับตีไม่ไหวหรอกนะ โอเคตอนนี้ผมขึ้นมาที่ระดับไดนากอนนะฮะ อันดับ42มีแต้ม 8,095 นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตทองตรงขวาบนเห็นไหม ทองในเกมนะครับผมมีอยู่ 10,800 นะครับ ผมก็อาจจะเก็บไว้เรื่อยๆนะครับรอกิจกรรมดีๆมาก่อนนะ กิจกรรมแบบ ใช้ทอง 40,000 เนี่ย แล้วก็ได้ เศษขุนพลทองกลุ่มBเนี่ยน่าจะดีนะครับน่าจะดีมากเลยนะ ผมจะได้เป็นโอดะแบบเต็มตัวนะครับก็คือช่วงนี้ก็เก็บทองไปก่อนนะครับ คือวันวันหนึ่งเนี่ยหาได้เยอะนะครับ เมื่อวาน อย่างวันนี้นะครับวันนี้ตอนที่เข้ามาเล่นเกม ผมมีทองอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ วันนี้ก็ใช้ไปบ้างนะครับซื้อ ซื้อ EXP ที่เอาไว้อัพเลเวลขุนพลนะครับ ไป 520 ทองนะฮะแล้วก็ข้าวปั้นอีก 350 ทอง เหล้าอีกประมาณ 300 ทอง 320 ทองนะครับก็ประมาณ 5 6 7 8 ประมาณ 1,100 ทองนะครับ จาก 9,000 ก็จะเหลือประมาณ 8,000 นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,800 นะครับคือวันหนึ่งมันหาได้เยอะนะครับทอง ถ้าจะหาจริงๆเนี่ยวันหนึ่งหาได้เยอะมากนะครับ ถ้าเราเปิดหอต้าหมิงเนี่ยคือหาได้เยอะกว่านี้อีกนะครับได้เยอะกว่า 2,000 อีก มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าหอต้าหมิงเนี่ยเปิดเลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะฮะ ผมตอบคำถามนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ อยากจะถามท่านผู้ชมที่เล่นไปก่อนผมนะครับว่า หอต้าหมิงเนี่ยมันเปิดเลเวลเท่าไหร่นะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่รู้นะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ โอเคนะครับกลับมากันที่เกมนะ ตอนนี้ศัตรูเหลือทาเคฟุรุตัวเดียวนะครับก็ค่อนข้างถึกพอสมควรนะฮะ โดนทีมผมรุมขนาดนั้นเลือดยังไม่ลดเลยโอเคลดอยู่นะครับลดเยอะอยู่นะ โอ้โห skill แรงเลยนะครับแรงใช้ได้เลยทาเคฟุรุ skill หมู่ด้วยนะครับโดนขุนพลเราทั้งทีมเลยเมื่อกี้แล้วก็แรงด้วยนะครับ โอเคคนตรงกลางเราตีไม่ไหวแน่นอนนะครับพลัง6.2 ล้านเยอะกว่าเราประมาณล้านกว่า ไม่สิเยอะกว่าเราประมาณ800,000นะครับ โอเคนะครับตีคนทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ยิ่งอยู่แรงสูงก็จะยิ่งเจอคนโหดเหมือนกับที่เกมมันเขียนบอกเลยนะ โอเคนะครับตานี้ แต่ก็ไม่ได้โหดมากนะครับพลังลบก็ ไล่เลี่ยกับเราครับโอ้แต่ทีมเขาก็แรงใช้ได้นะ หลังๆนี่เจอก๊กพันธมิตรบ่อยมากนะครับ ไม่รู้ว่าพันธมิตรมันโหดหรือเปล่านะฮะแต่เจอแทบทุกตาเลยสำหรับอารีนาเข้าเมืองนะฮะ วันนี้ณตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะฮะเล่นมาประมาณ5 ถึง 7ประมาณ7เกมนะฮะเล่นมา7เกมแล้ว เจอพันธมิตรประมาณ5เกมนะครับคือเจอเยอะมากนะพันธมิตรนะครับ อาจจะมีความโหดนะ โอเคนะครับไปต่อเรื่อยๆนะ ตอนนี้อันดับ41แล้วนะครับจาก45ก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแรงสูงยิ่งได้ของดีนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราไปดู ใช่นะครับใช่ยิ่งแรงสูงยิ่งได้ของเยอะนะครับเมื่อวานผมก็ไปดูแล้วครั้งหนึ่งนะ โอเคนะครับตอนนี้ทีมศัตรูเหลือยูคิมุระตัวเดียวเรียบร้อยนะครับโดน ตัวละครหลักผมตบเอานะ แรงพอสมควรนะครับตัวละครหลักผมเพราะว่ามันเป็น ผมเลื่อนขั้นจนเป็นตัวแดงแล้วนะครับเป็นกรอบแดงแล้วนะ มันก็มีความแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหมาเจอองค์เมียวตัวนี้ยังไงผมก็แพ้นะครับตานี้ โอ้อาจจะชนะนะอาจจะชนะนะ แต่องค์เมียวแดงทีมศัตรูเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างโหดนะฮะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เห็นผู้เล่นที่พลังลบเยอะๆเขาใช้มันก็โหดนะ damage skill เนี่ย skill แต่ละทีนี่หลักล้านเลยนะครับตัวนี้คือแรงมากนะ และเป็นองค์เมียวแดงด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่แรงนะฮะ 4,000 5,000 นะครับเพราะว่าพลังก็ยังน้อย ถ้าพลังก็เยอะองค์เมียวมันก็น่าจะแรงขึ้นนะครับ อ่ะตอนนี้ทีมผม ยังเหลือฮินาตะอยู่นะครับเป็นตัวแบกนะฮินาตะนะครับปาดไปโอ้โห หายนะครับตอนนี้เหลือเซเมตัวเดียวนะ คือทีมผมที่พอจะแบกได้ก็มี ตัวทองฮินาตะนะครับมิซึนาริตัวแดง ฮิเดโยชิตัวแดงแล้วก็ตัวละครหลักกรอบแดงนะครับที่พอจะแบกทีมได้ แล้วก็ damage แรงๆนะครับ อ่ะทำไมผมถึงไม่รวมโนบุนางะนะครับ หลังๆที่ผมเล่นมาผมสังเกตแล้วครับนะครับว่า โนบุนางะผมเนี่ยมันเบากว่าฮิเดโยชิอีกนะครับ ฮิเดโยชิกับโนบุนางะผมเนี่ยของเท่ากันเลยนะครับยันแดง2ชิ้น อุปกรณ์ส้ม4ชิ้นนะครับเลเวลเท่ากันนะฮะ ผมมาเปรียบเทียบค่า stat โนบุนางะกับฮิเดโยชินะครับ ฮิเดโยชิโจมตีประมาณไม่ใช่โจมตีสิ damage ประมาณ 60,000 นะครับโนบุนางะเนี่ย damage ประมาณ 30,000 เองนะครับ damage skill เปอร์เซ็นต์ damage skill เท่ากันนะครับทั้ง2ตัวนี้นะ แต่ฮิเดโยชิแรงกว่านะครับเพราะว่า damage เยอะกว่านะ อนาคตผมว่าจะถอดโนบุนางะออกนะครับแล้วก็เอา ราชาปีศาจที่6ที่เป็นตัวทองโกโอดะเนี่ยมาใส่แทนนะครับ เพราะว่าโนบุนางะมัน คือ damage มันเบากว่าตัวละครหลักผมอีกนะครับอันนี้คือกล้าพูดเลยนะ กล้าพูดเลยนะครับผมหลังๆนี้สังเกตมาบ่อยนะฮะ โอเคตีคนตรงกลางได้แล้วนะครับพลัง5,200,000น้อยกว่าเรา200,000นะครับ เนี่ยเจอทาเคฟุรุอีกแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอ้โห skill ก็แรงอยู่นะแล้วก็ buff damage คีให้เพื่อนในทีมเรียบร้อยนะครับ ออก skill ครั้งเดียวกลับบ้านเลยนะครับทาเคฟุรุ ของน่าจะยังไม่เยอะนะครับ แต่พลังเขา5 ล้านกว่าเลยนะแสดงว่า item หรืออุปกรณ์ยังไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์เอยยันเอยนะครับอาจจะยังไม่เยอะมากนะ ทาเคฟุรุเขาเอาออก skill ได้ครั้งเดียวแล้วหายเลยนะ อ้าวตานี้มาเจอลูกพี่ลูกน้องนะครับ เป็นโอดะมาเรียบร้อยนะครับ ฮินาตะออก ulti ทีเดียวหายทั้งแผงเลยนะหายทั้งแถวหน้าเลยนะครับ โนบุนางะนะฮะนี่ครับ ฮิเดโยชิผม ulti ทีละฮิตเนี่ย แต่ละฮิตเนี่ยหลักหมื่นนะครับโนบุนางะเนี่ยแต่ละฮิตเนี่ยประมาณ 5-6 พันเองนะครับคือเบากว่านะ ผมจะเก็บเนเนะไว้นะครับแล้วก็เอาโนบุนางะออกแทนนะฮะเก็บเนเนะไว้เพราะว่าเนเนะฮิวเลือดได้ ในอนาคตเป็นประโยชน์กับทีมแน่นอนนะครับ โอเคไปต่อเลยนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่33แล้วนะครับมีแต้ม 9,300 นะฮะก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะ ทาเคฟุรุเขาโอ้30,000 กว่านะเมื่อกี้โดนทางด้านฮินาตะไป แรงใช้ได้อยู่นะครับแรงใช้ได้ แต่มันโดนทั้งทีมนะครับข้อเสียคือโดนทั้งทีม ทำไมผมถึงบอกว่าข้อเสียนะครับคือ ยิ่ง damage skill มันโดนเป้าหมายเยอะ เปอร์เซ็นต์ damage skill มันก็จะยิ่งลดลงนะครับอ่ะสมมติ โนบุนางะ ก็ไม่ดีกว่าทาเคฟุรุอันนี้คือผมสมมุติขึ้นมาเองนะครับทาเคฟุรุ ตีโดนขุนพลทั้งทีมนะครับก็คือทำ damage หมู่นะฮะ skill หมู่นั่นแหละนะครับ เปอร์เซ็นต์ skill ประมาณ150นะครับส่วนฮินาตะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ skill เนี่ย200นะครับอันนี้คือผมสมมุตินะเพราะว่าฮินาตะมันตี3เป้านะฮะ ยิ่งตีน้อยนะครับยิ่งตีเป้าหมายน้อยตัวเนี่ย damage skill ก็จะยิ่งแรงนะครับเปอร์เซ็นต์ skill ก็จะยิ่งเยอะนะ ผมก็เลยบอกว่าตีหมู่มันเป็นข้อเสียนะครับ แต่ใดๆนะฮะถ้าพลังลบเยอะๆมันก็ไม่ค่อยส่งผลนะฮะ ถ้าพลังลบเยอะมันก็พอไปทดแทนได้อยู่นะครับ พลังโจมตีหลักล้านเนี่ยนะฮะ แต่ก็นานพอสมควรนะครับกว่าจะถึงหลักล้านขนาดนั้นนะ โอ้โห โยชิซึเนะมัน ลดค่าพิโรธด้วยนะครับเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะ นี่ครับโอ้ฮิเดโยชิผมนี่800,000นะฮะดูโนบุนางะ160,000นะฮะ damage คนละโยชน์เลยนะครับทั้งที่เลเวลก็เท่ากัน ขั้นเท่ากันนะครับ ฮิเดโยชิขั้น5นะฮะโนบุนางะก็ขั้น5นะครับ มีดีแค่เลือดนะฮะมีดีแค่เลือดนะครับโนบุนางะทีมผมนะ กล้าพูดเลยนะครับว่ามีดีแค่เลือดนะฮะเลือดเยอะกว่าฮิเดโยนะครับ แต่ damage เบากว่านะครับ ถ้าผมให้เลือกถ้าผมจะเลือกผมจะเลือกฮิเดโยที่มี damage เยอะกว่านะครับเพราะว่า ถ้า damage เราเยอะเราสามารถปิดเกมได้ไวนะครับ เราสามารถปิดเกมได้ไวนะฮะแล้วเราก็มาพึ่งการฮิวเลือดของเนเนะแทนนะครับให้เนเนะฮิวเลือดให้ นะครับ แล้วก็บวกกับองค์เมียวแดงคางูยะที่ฮิวเลือดอีกนะฮะคือฮิวยับยับแน่นอนนะครับ แต่ก็คงจะอีกนานพอสมควรนะครับกว่าจะ รวบรวมเศษองค์เมียวแดง คางูยะได้ครบนะฮะอีกนานเลยนะครับอีกนาน โอเคเราเข้ามารับของก่อนนะ โอ้ 1,000 เลย โอเค แลกไปนะฮะ เสียดายนิดนึง อ่ะ โอเค เราตีต่อไม่ได้นะครับ เรากด refresh เลยนะ อ๋อ refresh ครั้งละ10ทองนะครับ ก็ดีอยู่นะ 10ทองก็ไม่เยอะมากนะครับ โห เจอคนนี้อีกแล้วนะครับ คนที่เราตีเขาตอนแรกนะครับ ทีมเขามีตัวแดง2ตัวเลยนะครับ ก็คือ ฮานะเคอิจินะครับ แล้วก็คุซุโนกิเมียวจินนะฮะ โอ้โหโหโห ตานี้ผมว่ามีสิทธิ์แพ้นะครับ โอ้ยังไม่โดนฮินาตะนะครับ โอเคยังได้อยู่นะฮะ ไม่โดนฮินาตะนะ โอ้แต่ โอ้ลุ้นนะครับลุ้น <laughs> ผมว่าตานี้มีสิทธิ์แพ้พอสมควรนะฮะ น่าจะมีสิทธิ์แพ้เลยนะครับ ต้องให้เนเน่หิวเลือด โอเค ยื้อชีวิตได้อีกนิดนึงนะครับสำหรับฮินาตะนะ ยังดีนะครับที่เป็นตัวทองค่าสแต็กปาดไปหาย โอ้โห ตานี้ลุ้นมากนะครับ ตานี้ได้ลุ้นมากจริงๆนะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ จบไปที่ระดับไดนากอนอันดับที่ 23 แต้ม 1419 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เราไปดูกันที่บอร์ดอันดับหน่อยนะครับ อันดับ1ของไดนากอนนี่คือ อันดับ1ของไดนากอนนะครับ พลัง 5 ล้าน แต้ม 13,000 นะครับ โอเค เราไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะ โอ้ เขาเล่นเป็นก๊กตำนานนะฮะ ตระกูลตำนานนะครับ ไม่ใช่ก๊กตระกูลนะฮะ เขาจะใช้เป็น อะไรนะ ฮานะเคอิจินะครับ ฮานะเคอิจิ ตัวละครหลักชายนะครับ เซเม เบงเค โยชิซึเนะ แล้วก็ มิซึนารินะครับ เอามิซึนาริไปแจมด้วยนะครับ ส่วนองค์เมียวก็ เป็นองค์เมียวส้มจีฮิระเลเวล 61 นะครับ คนนี้เลเวล 60 นะ เลเวลน้อยกว่าผมนิดนึงนะครับ ผมเลเวล 64 นะ โอเค ผมอยู่ที่อันดับ 23 นะฮะ 23 เลื่อนไปดูหน่อยนะครับ 23 23 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ทีมผมมันก็ค่อนข้างด็อกดอยนะฮะ มี ฮินาตะตัวทองนะครับ ฮินาตะตัวทอง มิซึนาริตัวแดงนะครับ ฮิเดโยชิตัวแดง โนบุนางะตัวแดง ตัวละครหลักกรอบแดงนะครับ แล้วก็เนเนะตัวส้ม แล้วก็จิฮิระองค์เมียวส้มนะฮะ เลเวล 64 เหมือนกันหมดนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะ ก็ 18 นาทีแล้วนะครับ เล่นอารีนาเข้าเมืองทีไร คลิปยาวทุกทีนะ อ่ะ ช่างมันนะครับ ยิ่งยาวยิ่งสนุกนะฮะ อ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ